ไปพูดคุยในส่วนนักเตะชื่อดังชาวเมียนมาหนึ่งคนนะครับที่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมาค้าแข้งในเมืองไทยแต่โชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องพักยาวอย่างจอโคโคนะครับ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้มีข่าวว่าเขาเนี่ยจะย้ายทีม
ใช่ฮะก็ต้นสังกัดอย่างย่างกุ้งยูไนเต็ดเนี่ยออกมาแถลงการณ์นะเขาบอกว่าจอโคโคเนี่ยย้ายมาร่วมทีมสมุทรปราการซิตี้เอฟซีด้วยสัญญายืมตัว1ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยโอ้
ครับผม ครับ โอ้โห
ข่าวนี่ เรียกว่าฮือฮาเหมือนกันนะ
ก็น่าสนใจเพราะว่า
ครับ
จอโคโคกับสิงห์เชียงรายเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยยังทำผลงานได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เจ็บไปซะก่อนนะครับแล้วก็สมุทรปราการเนี่ยที่มีข่าวว่าจะไปคว้ามาน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของสไตล์การเล่นแล้วก็อีกอย่างเลยคือเรื่องของแฟนบอล
ใช่ ครับ ครับ ใช
เพราะสมุทรปราการซิตี้หรือพัทยาเดิมเนี่ยก็เพิ่งมาอยู่สมุทรปราการในปีนี้ใช่ไหม
่ อ่า ครับ
แล้วก็สนามกกทบางพลีย่านนั้นน่าจะมี ชาวเมียนมาเยอะพอสมควร
ใช่ครับผมว่าเป็นเรื่องการตลาดแล้วก็ผลงานในสนามเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสการตลาดมาก่อนผมว่าเขาคิดได้ดีเลยแหละ
ครับ ครับ
แล้วตัวนักเตะเองผมว่าอยากจะเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งฤดูกาลปีที่แล้วเนี่ยลงสนามไป
อ่า
รวมๆ63นาทีเองนะเรียกว่าน้อยมากนะ
ครับ อ่า
คือเอ็นไขว้หน้าเข่าอ่ะขาดแล้วก็ต้องปิดเทอมยาวเลยนะน่าสงสารมาก
ใช่ ครับผมเขาก็ถ้าเกิดตอนที่ไม่มีอาการบาดเจ็บและพีคๆเนี่ยฝีเท้าก็พอๆกับอองทูอ่ะ
ครับ ใช่อองทูนี่เป็นรุ่นน้องของจอโคโคนะ
ครับ
เขาบอกว่าน่าเสียดายคืออยากจะเจริญรอยตามรุ่นน้องอย่างอ่องทู
ใช่ ครับผมอ่ะ
ฤดูกาลนี้อาจจะเป็นฤดูกาลของเขานะ
ก็ติดตามกันว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ก็ถ้าเกิดได้จอโคโคมาก็เป็นดีลต่อจากนพพลพลคำกองกลางที่ย้ายมาจากโปลิศเทโรสำหรับสมุทรปราการซิตี้เรียกได้ว่าตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งการเสริมทัพนะแล้วโค้ชอ่านเองก็กำลังวางแผนแท็กติกต่างๆในการซ้อมช่วง
ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่
pre-season
ครับ
ครับผม